พระโพธิสัตว์นั้น อยู่ในพระครรภ์กำหนดครบถ้วนทศมาส10 เดือนแล้วก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระชนนีณสุธรรมราชอุทยานเหมือนดวงจันทร์ลอดออกจากหลืบเมฆ นะเหมือนอย่างว่าดวงจันทร์เพ็ญเนี่ยนะมีเมฆมาปิดบังฉันใด ตอนที่อยู่ในครรภ์ก็ฉันนั้นพอคลอดจากครรภ์ก็เหมือนกับดวงจันทร์ที่เมฆเคลื่อนย้ายพัดไปก็เห็นได้เด่นชัดฉันใดพระโพธิสัตว์ตอนที่ประสูติออกมาพระองค์ก็งามเด่นฉันนั้น ปาฏิหาริย์นะคือ ปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์32ประการเป็นต้นเนี่ยนะในขณะปฏิสนธิประสูติจากพระครรภ์ก็มีเหมือนที่กล่าวแล้วในทีปังกรพุทธวงศ์ พระโพธิสัตว์ของเรานั้นเนี่ยนะขออภัยพระโพธิสัตว์โสภิตะพระพุทธองค์นั้นเนี่ยครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่ประมาณ10,000 ปี เมื่อพระโอรสพระนามว่าสีหกุมารทรงถือกำเนิดในพระครรภ์ของพระนาง มมัคคิลาเทวีเนี่ยนะ ก็คนเดียวไล่ชื่อได้นะหรืออาจจะได้ชื่อว่ามัคกิลาก็ได้หรือว่ามณิลามัคคิลาก็ได้ พระอัครมเหสี ซึ่งเป็นยอดหรือว่าเป็นหัวหน้าประธานของสนมนาถนารีประมาณ 70,000 นาง หลังจากที่คลอดโอรสเห็นพระโอรสแล้วพระองค์ก็เห็นนิมิต4ประการ เห็นนะที่จริงอ่ะท่านได้นิมิตครบอะไรนะ5อย่างด้วยนะท่านได้เทวทูตน้อยๆขึ้นมาคือพระบุตรใช่ไหมมีบุตรก็คือหมายว่าเทวทูตองค์น้อยคลอดมาแล้วอันนี้เกิด เสร็จแล้วก็เห็นคนแก่เห็นคนป่วยเห็นคนตาย แล้วก็เห็นนักบวชเนี่ยนะแต่ว่าโดยมากทั่วๆไปก็ คลอดลูกได้ลูกไม่ค่อยเรียกว่าเทวทูตสักเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าความรักของบิดามารดาทั้งหลายก็จรดเยื่อในกระดูกก็เลยลืมว่าเป็นทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมมีแต่ความภาคภูมิใจมีแต่ความปลาบปลื้มใจเนี่ยนะ เพราะว่าโดยปกติคนที่ไม่มีปัญหาครอบครัวเนี่ยนะครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนการได้ลูกนั้นถือว่าเรียกว่าเป็นนิมิตที่ดีของครอบครัวนั้นๆเนี่ยนะ แต่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ลูกเนี่ยนะก็คิดเลยว่าขนาดบุตรองค์เดียวนะความรักอย่างเพียงนี้ถ้ามีเป็นพันองค์จะขนาดไหนเนาะ แล้วก็เห็นคนแก่เห็นคนป่วยเห็นคนตายแล้วก็เห็นนักบวช พระองค์ก็สังเวชใจบวชอยู่ในปราสาทอยู่นั่นแหละอธิษฐานบวชเลย คือพระโพธิสัตว์เนี่ยความที่ท่านเป็นผู้มีบุญเนี่ยแค่เอ่ยคำเดียวว่าใครก็ไม่ต้องเข้ามา คนก็ไม่กล้าเข้าหาแล้วล่ะ พระองค์ก็อธิษฐานเป็นนักบวชอยู่ในปราสาทนั่นแหละ เจริญอานาปานสติสมาธิในปราสาทนั้นนั่นแหละก็ได้ฌานสี่ ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ในปราสาทนั่นแหละเนี่ยนะเจริญสมถวิปัสสนาพิจารณาธรรมะเป็นเครื่องช่วยบ่มโพธิญาณที่จะให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพิจารณาโพธิปัจจยธรรมประมาณ7วันต่อจากนั้นก็เสวยข้าวมธุปายาสรสอร่อยอย่างยิ่งของพระนาง มัคคิลามหาเทวีถวายโอ้เนี่ยผู้ถวายข้าวมธุปายาสก็อยู่ไม่ไกลนะ อยู่ใกล้ๆก็เลยสบายเลยครับนี่ไม่ต้องไปหาลูกเศรษฐีที่ไหนละ หลังจากที่เสวยเสร็จพระองค์ก็เกิดความคิดจิตคิดจะออกมหาภิเนษกรมอยากจะบวชว่า ขอปราสาทที่ประดับตกแต่งแล้วนี้จงไปทางอากาศ นะปราสาทก็ลอยไปเลยเนี่ยนะต่อหน้ามหาชนที่กำลังดูอยู่แล้ว แล้วก็ไปทำโพพฤกษ์เอาไว้ตรงกลาง แล้วก็ลงเหนือแผ่นดิน พวกสตรีเหล่านั้นเนี่ยนะและ เมื่อเรานั่งณโคนต้นโพไม่ต้องมีคนบอก คนเหล่านั้นก็ลงจากปราสาทกันเองพร้อมกับจิตดังนั้นปราสาทก็เหาะจากราชนิเวศ ก็เหาะจากพระราชนิเวศของพระสุธรรมราชขึ้นสู่อากาศเฉกเช่นกับอัญชนะบรรพตสีเขียวปราสาทนั้นมีพื้นปราสาทประดับด้วยพวงดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวลเหมือนประดับประดาทั่วพื้นอัมพรเนี่ยนะเหมือนท้องฟ้านะ รุ่งโรจน์เหมือนดวงทินกรคือดวงอาทิตย์กลมที่กระทำความงามเสมือนทานน้ำทองและดังดวงรัชนีกรในฤดูศาสตร์มีข่ายกระดิ่งงามวิจิตรนานาชนิดห้อยย้อยเมื่อต้องลมก็ส่งเสียงไพเราะน่ารักน่าใคร่เหมือนดนตรีมีองค์ห้าที่ผู้ชำนาญบรรเลง ด้วยเสียงไพเราะได้ยินกันมาแต่ไกลเสียงเพราะเสียงที่ไพเราะนั้นก็ยังลงสู่โสตของสัตว์ทั้งหลายประหนึ่งถูกประเล้าประโลมทางอากาศอันไม่ไกลชายวนะ อันงามของต้นไม้ไม่ต่ำนักไม่สูงนักในหมู่มนุษย์ที่ยืนเจรจาปราศัยกันอยู่ในบ้านเรือนทางสามแพร่งทางสี่แพร่งในถนนเป็นต้นประหนึ่งดึงดูดสายตาของชนเหล่านั้นด้วยสีที่เล่นเรืองรองรุ่งโรจน์ไปด้วยรัตนะต่างๆคือกิ่งอันงามของต้นไม้และปานประหนึ่งโฆษณาบุญญานุภาพก็ดำเนินไปตลอดพื้นคัคนานเนี่ยนะคืออากาศนะ แม้เหล่าสนมนาตนารีณที่นั้นก็ขับกล่อมประสานเสียงด้วยเสียงอันไพเราะแห่งดนตรีอย่างดีที่มีองค์ห้าเป็นการออกบวชพิเศษมากเลยนะเรียกว่าดนตรีลั่นสนั่นไปหมดสนมนารียังก็ว่าแบบอะไรนะแบบงานบวชสมัยเราอ่ะนะเหมือนงานบวชยุคนี้ดนตรีแห่เป่าร้องประกาศนั่นแหละ เขาว่าได้ยินว่าแม้แต่กองทัพทั้งสี่เหล่าของพระองค์ก็งดงามด้วยอาภรณ์คือดอกไม้ของหอมและผ้ามีสีสันต่างๆนะ รวงรุ่งโรจน์เกิดจากประกายเครื่องอลังการและอาภรณ์เครื่องประดับกายแวดล้อมปราสาททางภาคพื้นนภาอากาศดุจกองทัพทวยเทพดุจแผ่นธรณีที่งามน่าดูอย่างยิ่ง จากนั้นปราสาทนั้นก็ทำต้นโพพฤกษ์ชื่อว่าต้นนาคาที่สูงได้88ศอกลำต้นตรงอวบกลมประดับด้วยดอกด้วยใบอ่อนตูมวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ตั้งลงที่พื้นดิน ส่วนเหล่าสนมนาฏนารีหญิงฟ้อนรำเป็นต้นใครๆไม่ได้ออกก็ลงจากปราสาทนั้นหลีกไป ได้ยินว่าแม้พระโสภิตมหาบุรุษผู้งามด้วยคุณสมบัติเป็นอันมากทำมหาชนเป็นบริวารอย่างเดียว ยังวิชาสามให้เกิดขึ้นในยามทั้งสามแห่งราตรี นะก็คืนวันวิสาขะก็ไปนั่งประทับที่โคนต้นโพตรัสรู้นั่นเอง ส่วนกองกำลังของมารก็ไปตามทางที่ไปโดยกำลังธรรมดาของพระมหาบุรุษนั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าโสภิตะทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณแล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าเปล่งเสียงอุทานว่าอเนกชาติสังสารังมีความสุขขนาดนั้นท่านยังบอกว่าการเกิดเป็นทุกข์ว่างั้นนะก็ให้รู้เถอะว่าผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมนั้นไม่ใช่ผู้ตกระกรรมลำบาก การเห็นทุกขอริยสัจไม่ใช่ขณะที่ทุกข์แล้วจึงเห็นทุกข์ไม่เชื่อไปชวนคนทุกข์ให้ฟังธรรมดูสิ ไปบรรยายที่นั่นแหละกับคนที่กำลังป่วยงอมไม่สบายเนี่ยนิมนต์พระไปเทศให้ฟังดูเฮ้อไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่หรอกเนี่ยนะ พระองค์ก็ยับยั้งอยู่ณใกล้ต้นโพพฤกษ์7 สัปดาห์เนี่ยนะ ก็เชื่อเหอะลุงเรืองเนี่ยตอนที่ไม่ป่วยกับป่วยเนี่ยนะไม่ป่วยฟังธรรมเยอะกว่าเนี่ยเพราะป่วยแล้วได้เรื่องให้เราละ ได้แต่ขี้บ่น นะได้แต่บ่นไม่ได้ฟังเทศฟังธรรมอะไรหรอกนะบ่นให้คนอื่นฟังไปเรื่อยเปื่อย มันยากนะถ้าเราไม่สบายแล้วยากที่จะได้ฟังธรรมมันถ้าจะฟังธรรมศึกษาธรรมจะต้องรอให้ป่วยเลยป่วยแล้วโดยมากก็ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้หรอกนะร่างกายยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วใจล่ะ นะเจ็บปวดนี้หน่อยใจก็ไปฟุ้งซ่าน บางคนก็บ่นนะขณะทำบาปทำกรรมอะไรมาเนาะว่างั้นจะหายไหมนี่จะรอดหรือเปล่าเนาะมัวแต่สงสัยว่าจะไปหรือจะรอดเนี่ยนะก็คิดอยู่แค่นั้นก็เลยไม่ได้คิดอริยสัจอะไรหรอก มันก็ต้องฝึกพยายามฝึกให้ดีๆมันอย่าลืมว่าคนที่มีความสุขเท่านั้นแหละที่จะเห็นธรรมไม่ใช่คนที่กำลังทุกข์กำลังเครียดเนี่ยนะ มีคนที่กำลังเดือดร้อนและเป็นทุกข์บรรลุอยู่ไม่กี่คนอ่ะ เนี่ยนะอย่างเช่นนางปตาจาราอะไรอยู่ไม่กี่เจ้า แต่โดยมากเป็นผู้ที่กำลังมีความสุขแล้วฟังธรรมแล้วตรัสรู้ธรรมอย่างที่ว่าเทวดากับมนุษย์ใครมีความสุขกว่ากันบอกเทวดา มนุษย์หรือเทวดาบรรลุมากกว่ากันบอกว่าเทวดา ระหว่างเทวดากับพรหมไหนบรรลุมากกว่ากันบอกพรหมบรรลุมากกว่าเทวดา ยิ่งมีความสุขเท่าใดก็ใกล้การตรัสรู้เท่านั้นแต่การตรัสรู้ทุกข์นะ นะไม่ได้ตรัสรู้ความสุข คือสังขารนะสุขที่เป็นสังขารแต่ตรัสรู้ความเป็นทุกข์ของสังขารตรัสรู้นิพพานที่เป็นสุขนั่นเอง หลังจากที่พระองค์เนี่ยนะประทับอยู่ใกล้ต้นโพธิ์พฤกษ์7 สัปดาห์ก็รับการอาราธนาของท้าวมหาพรหมตรวจดูด้วยพุทธจักษุว่าพระองค์จะแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอก็เห็นอสมกุมารและสุเนตกุมารพระกนิตภาดาต่างพระมารดาของพระองค์ นะเห็นน้องชายต่างแม่นะ ก็คือคนน้องชายพ่อเดียวกันคนละแม่สองกุมารพระองค์นี้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยสามารถแทงตลอดธรรมะอันละเอียดลุ่มลึกได้เอาเถิดเราจะแสดงธรรมแก่กุมารทั้งสองนี้แล้วก็เสด็จมาทางอากาศลงณสุธรรมราชอุทยาน โปรดให้เจ้าพนักงานเข้าเฝ้าพระพนักงานเฝ้าอุทยานเนี่ยนะเสร็จแล้วก็ให้ไปเรียกพระกุมารทั้งสองพระองค์มาแล้วอันพระกุมารเนี่ยแวดล้อมด้วยบริวารห้อมล้อมมาพระองค์ก็ประกาศธรรมจักรท่ามกลางมหาชน อย่าลืมนะว่าคนมีบุญกำลังมีความสุขเพลิดเพลินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเรียกแล้วเนี่ยนะมาเรียกให้ไปเป็นพระอรหันต์ มีบุญสักอย่างเดียวใช่ไหมอยู่กำลังเพลิดเพลินอยู่นั่นมีผู้ที่ไปปฏิบัติเป็นพระพุทธเจ้าเขาก็มาเรียกมามาได้แล้วมาถึงก็มานั่งบรรลุฟังธรรมบรรลุเลยมีบุญนี่มันดีอย่างนี้แหละ แต่ถ้าหมดบุญนี่ยุ่งจริงเลย นะไอ้ที่ป่วยก็หาย ไอ้ที่รักก็นาย ไอ้ที่ง่ายมันก็ยากนะ เดือดร้อนไปหมดนะถ้าบาปมันให้ผลไอ้สิ่งที่ไม่มีปัญหามันก็มีปัญหา เดินไปดีๆมันยังหกล้มเลยอย่างเงี้ยนะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ นะไม่น่าจะล้มมันก็ล้มปกติเขาวางเท้าก่อนนี้เอาหัวลงก่อนอย่างเงี้ยนะมันก็คือมันผิดอะไรมันผิดแปลกประหลาดไปหมดเลยนะ หลังที่มันเคยตั้งมันก็ตั้งไม่ได้และเข่าที่มันปกติมันก็งอง่ายขยับง่ายมันก็ยากยากนะ เป็นอย่างนี้แหละสังขารทั้งหลาย หลังจากที่พระองค์ ประกาศพระธรรมจักรนั้นจึงกล่าวเป็นคาถาในพุทธวงศ์เล่าว่าต่อจากสมัยของพระเรวตะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าพระนาขออภัยต่อจากสมัยพระเรวตะพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะผู้นำโลกผู้มีจิตตั้งมั่นมีจิตสงบไม่มีผู้เสมอไม่มีผู้เปรียบเทียบก็เกิดขึ้น พระชินเจ้าพระองค์นั้นทรงกลับพระหฤทัยในพระนิเวศเรียกว่าออกเนกขมมะในวังว่างั้นเถอะออกเนกขมมะในวังในบ้านในปราสาทเลยแหละของพระองค์แล้วก็บรรลุพระโพธิญาณสิ้นเชิงประกาศพระธรรมจักรแล้ว บัลลังก์ของพระองค์ก็คือปราสาทเนี่ยแหละปราสาทไปตั้งข้างต้นโพประทับนั่งบรรลุเลยอ่ะโอ้มีบุญจริงๆมีองค์เดียว หลังจากที่พระองค์ประกาศพระธรรมจักรบริษัทหมู่หนึ่งในระหว่างนี้คือเบื้องล่างตั้งแต่อเวจีนรกเบื้องบนตั้งแต่ภวัคคพรหมก็ได้มีการ ฟังธรรมเนี่ยนะก็คือทุกคนได้ยินได้ฟังเสียงพระธรรมหมดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศพระธรรมจักรณท่ามกลางบริษัทนั้นอภิสมัยครั้งที่หนึ่งกล่าวไม่ได้ในจำนวนผู้ตรัสรู้เนี่ยนะก็คือ คนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะไม่ใช่ว่าวับขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าเลยเขามีชื่อเสียงมีอะไรมานานแล้ว เนี่ยนะเพราะทุกคนได้รับพยากรณ์มาตั้งอายุน้อยๆแล้วใช่ไหมว่าบุรุษผู้นี้มีคติสองถ้าอยู่ครองเรือนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกบวชจะเป็นพระพุทธเจ้าผู้มีหลังคาคือกิเลสในโลกอันเปิดแล้วเป็นต้นเพราะมีชื่อเสียงโฆษณากันทิ้งไว้เป็นหมื่นๆปี นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการตรัสรู้เมื่อไหร่ประชุมชนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงมาพร้อมเพรียงกันมาเพื่อฟังธรรม สรุปบอกว่าเปลี่ยนความคิดจากความเป็นปุถุชนภายใน7วันเท่านั้นก็บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าโอ้คำว่ากลับใจเนี่ยกลับดีนักแลกลับจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีในที่สุดก็เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะก็กลับใจจากปุถุชนเลยนะใครจะเปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจก็ตามใจเนี่ยนะถ้าใครที่เปลี่ยนใจจากปุถุชนเพื่อเป็นพระอริยะมันน่าเปลี่ยนนะใจแบบนี้อนุรักษ์ไว้ทำไมเนี่ยนะไอ้ความคิดเดิมๆเก่าๆที่มันไม่มีประโยชน์ทิ้งมันไปเถอะเนี่ยนะขนาดอย่างอื่นที่เราบอกว่ามันไม่ดีพร้อมที่จะทิ้งใช่ไหมความคิดไหนที่มันเลวร้ายชั่วร้ายเช่นความคิดแบบปุถุชนเนี่ยเลิกคิดซะเถอะพยายามที่จะคิดแบบพระโสดาบันท่านคิดอะไรกัน นะชั้นแรกเราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันใช่ไหมเราก็ต้องพยายามนึกสิว่าพระโสดาบันท่านคิดอะไรกันท่านคิดว่าอย่างไรท่านรู้อะไรเนี่ยนะเอาโสดาบันที่ได้รับพยากรณ์นะโสดาบันแต่งตั้งเอาไว้ก่อนนะเพราะมีโสดาบันก็มีหลายประเภทเหมือนกันโสดาบันแต่งตั้งโสดาบันเสกกันเองอภิเษกกันเองมั่งว่ากันไปเองมั่งอะไรบ้างมีหลายกลุ่มด้วยกัน แต่นี้เอาโสดาบันเช่นนางวิสาขาอนาถปิณฑิกะเป็นต้นนะเอาท่านเหล่านั้นอ่ะท่านว่ากันยังไงอ่ะท่านรู้อะไรท่านคิดอะไรท่านตรัสรู้อะไรเป็นต้นเนี่ยเอาโสดาบันมาตรฐานที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงนะเช่นพระอานนท์เนี่ยนะตอนที่พระอานนท์เป็นพระโสดาบันท่านคิดอะไรท่านพูดอะไรท่านว่าอย่างไรท่านรู้อะไรแล้วพระองค์พยากรณ์ว่าอย่างไรทำไมจึงตอบได้ว่าตัวเองเป็นพระโสดาบันเป็นต้นเนี่ยนะพยายามทำความเข้าใจจะได้กลับจิตกลับใจซะเนี่ยนะถ้าไม่กลับจิตใจจากปุถุชนเป็นพระโสดาบันก็แสดงว่าไม่กลับใจจากนรกเหมือนกัน ไม่เปลี่ยนใจที่จะตกนรกเนี่ยนะครับขอตกนรกต่อไปก็แล้วกันบอกก็เรามันปุถุชน ถ้าแปลภาษาตรงตัวเลยนะก็เราผู้มีผู้บ่ายหน้าไปนรกเป็นธรรมดา จะให้ข้าพเจ้าทำดีได้ยังไงนะถ้าพูดแบบถ้าสมมติถ้าเราจะอธิบายเติมแต่งตามที่เขาวางไว้เนี่ยนะก็เรามันปุถุชนก็แปลว่าเขาบาปได้เขาทำบาปได้ก็เขาเป็นปุถุชน ก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะตกนรกเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห้ามการตกนรกของฉันหรอกฉันยินดีที่จะตกนรกเป็นต้นนะก็เรามันปุถุชนเพราะฉะนั้นอนุรักษ์ไว้ทำไมก็ไม่ทราบเนี่ยนะสาธุขออย่าได้เห็นอย่าได้ยินอย่าได้พบปะเจอห่างๆมันไม่ดี เดี๋ยวติดเชื้อประเภทปุถุชนแบบนั้นเข้าเดือดร้อนปกติมันก็เป็นอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าให้ดีก็อยากจะเปลี่ยนจิตอยากจะกลับใจเหมือนกันกลับใจจากปุถุชนเป็นพระอริยบุคคลพันใครที่บอกแหมฉันนี่เหมือนเดิมทุกอย่างปกติคงเดิมอนุรักษ์ความเป็นปุถุชนได้สมบูรณ์แบบมากนะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยถ้าก็บอกว่าบางคนเนี่ยเขาบอกเมื่อไหร่เขาไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนะใจเขาคงที่และคงเดิม ว่าอะไรอนุรักษ์ได้ขนาดนั้น ภาเวตปธรรมการเจริญกุศลธรรมมีแต่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่ก็คงเดิมแห้งแล้งเหมือนเดิมจืดชืดเหมือนเดิมอันนี้ไม่ใช่แน่นอนเขามีแต่ปีติปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสมาธิวิสุทธิแต่ละอย่างค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเขามีแต่อย่างนี้ไอ้ที่ถูกมันควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะไอ้ที่คงเดิมเนี่ยควรจะเป็นอะไร อมตะนิพพานเท่านั้นแหละคงที่เนี่ยนะหรืออรหัตผลเท่านั้นแหละตาทิโนมั่นคงแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะให้พร้อมที่จะพัฒนาเธอบาปอกุศลก็เป็นปหานะถ้ามันลดได้เท่าไหร่ยิ่งดีกุศลถ้าเพิ่มเท่าไหร่ได้ยิ่งดีปีติปราโมทย์ในกุศลธรรมมากเท่าใดก็ยิ่งดีเพราะฉะนั้นพยายามศึกษาเพื่อการกลับจิตกลับใจเนี่ยนะตรงนี้ท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์ท่านเปลี่ยนใจแล้ว มานะสังวินิวัตติยังพระโพธิสัตว์ยังเปลี่ยนใจเลยเปลี่ยนจากใจที่เป็นปุถุชนมากลายเป็นใจของพระอรหันต์และเฉพาะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า การแสดงธรรมจักรครั้งแรกของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะชนที่ตรัสรู้อริยสัจ ใครๆกล่าวไม่ได้ด้วยการนับจำนวนว่าบรรลุไปกี่ท่าน สมัยต่อมาเมื่อพระโสภิตะพุทธเจ้าทำยมกะปาฏิหาริย์ณโคนต้นจิตละปาตลีเรียกว่าจิตตปาตลี ใกล้ประตูกรุงสุทัศนะประทับนั่งแสดงอภิธรรมเหนือพื้นบรรดุกัมพลศิลาอาสน์ณโคนต้นปริชัตกะในภพดาวดึงส์อันเป็นภพที่สำเร็จด้วยนพรัตน์รัตนะ9ประเภทและทองหลังจากจบเทศนาเทวดา 90,000 โกฏตรัสรู้ธรรมอันนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่สอง กล่าวว่าเมื่อพระโสภิตะแสดงธรรมอยู่นั้น ต่อจากครั้งที่หนึ่งก็คือโดยเฉพาะอภิสมัยที่แสดงที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวดาประชุมกันบรรลุ 90,000 โกฏ สมัยต่อมาพระราชกุมารพระนามวัชยเสนะณกรุงสุทัศนะทรงสร้างวิหารประมาณโยชน์หนึ่ง วัดใหญ่มากเนี่ยนะทรงสร้างพระอารามทรงเว้นไว้ระยะต้นไม้ไว้ดีเช่นต้นอโศกต้นสนจำปากฐินพิมานบุญนาคพิกุลหอมมะม่วงขนุนอาสนะศาลามะลิวันมะม่วงหอมต้นพุทธเป็นต้นก็สร้างสิ่งเหล่านั้นมอบถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำอนุโมทนาทานทรงสรรเสริญการบริจาคทานแล้วพระองค์ก็แสดงธรรมการแสดงธรรมอนุโมทนาเสนาสนะทานเนี่ยนะ ก็มีผู้ได้ตรัสรู้แสนโกฏนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่3ให้รู้เถอะว่าที่บรรลุมากเนี่ยโดยมากเทวดาไม่ใช่หมายถึงมนุษย์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจึงมีพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าตอนนั้นมาอีกพระเจ้าราชบุตรพระนามวัชยเสนะ ทรงสร้างพระอารามมอบถวายพระพุทธเจ้าในครั้งนั้นพระผู้มีจักษุเมื่อทรงสรรเสริญการบริจาคทานการสร้างเสนาสนะทานก็แสดงธรรมโปรดเจ้าราชบุตรนั้นครั้งนั้น ก็มีการตรัสรู้ธรรมครั้งที่3ประมาณ1,000 โกฏ พระราชาพระนามว่าอุคตะสร้างพระวิหารชื่อว่าสุนันทะในกรุงสุนันทะถวายแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานในทานนั้นพระอรหันต์100 โกฏซึ่งบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาประชุมกันพระผู้มีพระภาคโสภิตะก็ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางพระอรหันต์เหล่านั้นนี้เป็นสาวกสันนิบาตประชุมสาวกอรหันต์ครั้งที่หนึ่ง ส่วนครั้งที่สองเนี่ยนะคณะธรรมในเมขละนครสร้าง มหาวิหารคณะธรรมก็คือคณะผู้ปฏิบัติธรรมนะสร้างมหาวิหารที่น่ารื่นรมอย่างดีในธรรมคณาราม ธรรมคณารามและคณะประพฤติธรรมเนี่ยนะถวายแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็ถวายทานพร้อมบริขารทุกอย่าง ในสมาคมนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงในสันนิบาตการประชุมพระอรหันต์ 90,000 โกฏซึ่งมีการบวชด้วยเอหิภิกขุภาวะนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สองส่วนครั้งที่สามบอกว่าสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำพรรษาณภพของท้าวศาสดาเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยอันหมู่เทพแวดล้อมเสด็จลงจากเทวโลกในดิถีปวารณาออกพรรษาพระองค์ก็ปวารณาพร้อมด้วยพระอรหันต์ประมาณ80 โกฏในสาวกสันนิบาตอันประกอบไปด้วยองค์สี่คือวันมาฆบูชาเนี่ยนะ นี่เป็นสาวกสันนิบาต เล่ากันว่าในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ของเรานี้เป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุชาตะเกิดดีทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายบิดาฝ่ายมารดาเรียกว่าบริสุทธิ์เจ็ดชั่วตระกูล ในกรุงรัมมวดีพระโพธิสัตว์ของเรานั้นฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าโสภิตะตั้งอยู่ในสรณะมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึงที่ไปในเบื้องหน้าเสร็จแล้วก็ถวายมหาทานตลอดไตรมาส3 เดือนแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานทำบุญ3 เดือนนะ แม้พระโสภิตพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็พยากรณ์สุชาตะพราหมณ์ผู้เกิดดีทั้งสองฝ่ายว่าในอนาคตต่อไปท่านจักได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะเพราะฉะนั้น พระองค์จึงตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังในพุทธวงศ์ว่าในสมัยนั้นเราเป็นพราหมณ์ชื่อว่าสุชาตะ ในครั้งนั้นนี่เราได้เลี้ยงดูพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสาวกให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำก็คือถวายปัจจัยสี่นั่นเอง พระโสภิตะพุทธเจ้าผู้นำโลกพระองค์นั้นก็พยากรณ์เราว่าท่านผู้นี้ต่อไปในอนาคตจักได้เป็นพระพุทธเจ้าในกับที่นับประมาณไม่ได้นับแต่กับนี้ไป ก็รายละเอียดก็เหมือนกับที่เรารู้อยู่แล้ว พระโพธิสัตว์พอได้ฟังพระดำรัสพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็ร่าเริงบันเทิงใจเนี่ยนะแล้วก็สลดใจสังเวชใจ ได้ประกอบความเพียรอย่างแรงกล้าเพื่อให้ประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์ในความเป็นพระพุทธเจ้า คำว่าตเมวัฏฐมนุปติยาได้แก่เพื่อให้เกิดความเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นอธิบายว่า ก็ในครั้งที่เราฟังพระดำรัสของพระโสภิตพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าในอนาคตท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะดังนี้จึงปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระพุทธดำรัส พระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีผิดพลาดเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ก็เลยได้ทำความเพียรอย่างแรงกล้าเพื่อประโยชน์ที่จะให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพูดถึงประวัติของพระพุทธเจ้าโสภิตะเพิ่มเติมว่าพระองค์มีเมืองชื่อว่าสุธรรมะพระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุธรรมะพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุธรรมาคู่อัครสาวกชื่อว่าสุเนตะและพระอัสมะพระอุปถาพุทธอุปถากชื่อว่าอโนมะคู่อัครสาวิกาชื่อว่านกุลาและพระสุชาดาโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระองค์ชื่อว่าต้นนาคะพระสรีระสูง58ศอกพระชนมายุ 90,000 ปี พระอัครมเหสีของพระองค์ชื่อว่ามักกิลาโอรสชื่อว่าสีหกุมารสนมนาตนารีประมาณ 17,000 นางครองคารวาสวิสัย 9,000 ปีออกพิเนศกรมพร้อมกับปราสาทอุปถาของพระองค์ชื่อว่าพระเจ้าชัยเสน ข้อความในตอนสรุปบอกว่าป่าใหญ่ มีดอกไม้บานสะพรั่งอบอวลด้วยกลิ่นหอมนานาชนิดฉันใดป่าพจน์คำสอนของพระโสภิตพุทธเจ้าก็อบอวลหอมหวนไปด้วยกลิ่นคือศีลฉันนั้นเหมือนกัน ขึ้นชื่อว่ามหาสมุทรอันใครๆไม่อิ่มด้วยการเห็นฉันใดป่าพจน์คือคำสอนของพระโสภิตพุทธเจ้าใครๆฟังก็ไม่อิ่มด้วยการฟังฉันนั้นเหมือนกันเนี่ยนะอย่างที่พระนาง โคตมีกล่าวไว้ว่า มีหูแต่ก็ไม่เคยอิ่มในการฟังธรรม มีตาก็ไม่เคยอิ่มในการเห็นรูปของพระองค์ใจเท่านั้นแหละที่อิ่มในกุศลธรรมอิ่มในมรรคผลที่ได้ตรัสรู้ตามธรรมเนี่ยนะ ในยุคนั้นมนุษย์มีอายุ 90,000 ปีพระโสภิตพุทธเจ้าพระองค์นั้นเมื่อทรงมีพระชนมายุยืนอย่างนั้นจึงทรงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสาร พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระสาวกประทานโอวาทานุศาสตร์เรียกว่าตามคำสอนด้วยทั้งโอวาทโดยย่อและโดยพิสดารเป็นต้นแก่ชนที่เหลือ ทั้งพระองค์พร้อมทั้งสาวกก็ดับขันปรินิพพานเหมือนดวงไฟไหม้แล้วก็ดับไป นะดวงไฟที่ลุกไหม้เนี่ยนะยังโลกให้สว่างไสวเสร็จแล้วก็ดับมอดไปเพราะสิ่งทั้งหลายคือสังขารธรรมการสร้างบารมีของพระองค์ก็เป็นสังขารธรรมพุทธคุณทั้งหลายก็เป็นสังขารธรรมสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยนะแต่ว่าพระองค์ได้สาระจากสังขารอย่างเต็มที่เพราะอาศัยสังขารพระองค์เจริญนิยานิกธรรมธรรมที่นำออกจากทุกข์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้เสมอเหมือนกับพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือนกับพระองค์ พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละที่เสมอกัน ชนเหล่าอื่นไม่มีเสมอ พระองค์พร้อมทั้งพระสาวกผู้ถึงกำลังเนี่ยนะพระองค์ผู้มีกำลังกายกำลังศีลเป็นต้น ทั้งนั้นทั้งหมดสิ้นก็อันตรธานสิ้นไปสังขารทั้งหลายว่างเปล่าแน่แท้ พระองค์ก็ปรินิพพานเพราะสิ้นอุปาทานพระอุปาทานดับภพจึงดับพระภพดับชาติจึงดับพระชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลก็มีด้วยประการอย่างนี้เนี่ยนะพระองค์ก็ทำถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วอันบุญกุศลที่เราได้ยินได้ฟังก็จงเป็นไปเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพร้อมทั้งสาวกด้วยกันเนี่ยนะ เช้านี้ก็ใช้เวลาเท่านี้ก่อน